อย่างที่เขาว่ากันเลยนะครับว่าอะไรที่เรานั้นไม่เคยได้เห็นลิซ่าก็เสิร์ฟให้เราได้เห็น เพราะว่าในตอนนี้สิ่งที่เรานั้นอึ้งแล้วก็ทึ่งเพราะว่าลิซ่าอัพเบื้องหลังนะครับ TVC สุดแสนจะอลังการ Amazing Thailand ของลิซ่าพร้อมกับ Friend of Amazing Thailand อย่างกัฟวินแล้วก็บลูนั่นเอง ทั้ง 3 คนรวมไปถึงลิซ่าก็ 4 คน 4 คนสุดปังที่มาโปรโมทในครั้งนี้ลิซ่าเสิร์ฟเบื้องหลังเอาไว้แล้ว ล่าสุดน้องวินเขาก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับ บอกว่าเกือบจะเป็นลมครับ แฟนคลับถึงกับแซวว่า โอ้โห ตั้งแต่วันที่เห็นตอนเปิดตัวว่าน้องวินนั้นยืนตัวเกร็งอยู่ข้างพี่ลิซ่าเพราะว่าความปลื้มในวงศิลปินวงโปรด แถมในตอนนี้ได้เห็นเลยว่าน้องวินเขาตัวเกร็ง เขาแทบจะเป็นลมตั้งแต่วันที่ถ่าย TVC ด้วยกันแล้ว และยิ่งมาเห็นว่ารูปของน้องวินนั้นถูกพี่ลิซ่าอัพลงใน IG ส่วนตัวอีก ก็โคตรจะ complete ชีวิตความเป็นบลิงของน้องวินเมธาวินเลย ยังไม่พอมีเพิ่ม IG Story เข้ามาอีกหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นรูปที่ลิซ่ากับน้องวินแล้วก็น้องกัฟเขาถ่าย green screen กัน แต่ว่าไม่มีน้องบลู บางคนเขาก็เอ้า น้องบลูหายไปไหนอะไรยังไง ลิซ่าก็ไม่ลืมที่จะมาเสิร์ฟโมเมนต์น้องบลูนะครับใน IG Story แซวน้องบลูไปหนึ่งโอ้ว้าวโว้ตะลึงกับความหล่อของน้องบลู นี่แหละคนที่ทำถึงมากอะไรที่ไม่เคยได้เห็น เราก็ได้เห็นจริงๆลิซ่าแซวผู้ชายใน IG 106 ล้าน followers ของลิซ่า ผู้ชายนี่หมายถึงแก๊งเด็กน้อยของลิซ่านะทุกคนไม่ได้มองไปมุมอย่างอื่นเลยลิซ่าน่าจะแซวเพราะว่าความหล่อความใสสะอาดของน้องบลูที่ทำงานด้วยกันสองคนนี้เขาซี้กันอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นเด็กในแก๊งเดียวกันจริงๆ ตอนนี้ทั้งแฟนคลับของน้องบลูพงษ์ธิวัฒน์น้องกลัฟคุณาวุฒิน้องวินเมธาวินคือดีใจกันใหญ่มากเลยที่มีดาราระดับซูเปอร์สตาร์ระดับ global อย่างพี่ลิซ่านั้น เข้ามาลงโมเมนต์ต่างๆ ให้ดู แถมยังดูแล้วก็รู้เลยว่าทั้ง 3 คนคงจะเป็นที่รักที่เอ็นดูของพี่ลิซ่ามากๆเลยถึงไม่อย่างนั้น เราคงไม่ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ เป็นการร่วมงานกันที่น่าจะมีความสุขแฮปปี้มากๆกับการเดินทางไปถ่ายทำถึงจังหวัดเชียงใหม่ บุกป่าฝ่าดงขึ้นไปยังนาขั้นบันไดไปถ่ายทำแล้วก็ดิ่งลงมาที่วัดพระธาตุเจดีย์หลวงเพื่อถ่ายทำอีก โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่คุ้มที่สุดแล้วกับการได้เป็นทั้ง Brand Ambassador Amazing Thailand ของ Lisa แล้วก็ Friends of Amazing Thailand อย่างน้องกัฟน้องวิน แล้วก็น้องบลู ใครชื่นชอบโมเมนต์ของทั้ง 4 คนนี้บ้างมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ และที่สำคัญในปี 2026 นี้เราน่าจะได้เห็นโมเมนต์แล้วก็คลิปอื่นๆ คอนเทนต์อื่นๆ จากทั้ง 4 คนแน่นอน
Amazing Thailand.